สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับศัตรูระดับบอสทั้งสิบที่พวกเขาน่าจะปรากฏตัวที่เอลบาฟและมันเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าเนื้อหาในภาคเอลบาฟมันกลายเป็นศึกการต่อสู้ครั้งใหญ่ขณะที่ว่ามันเนี่ยจะกลายเป็นศึกการต่อสู้ก็อดวาเล่ครั้งที่สองนะฮะเพราะว่าในตอนนี้ก็จะได้เห็นว่าโรบินและกาบันเนี่ยพวกเขานั้นเข้าต่อสู้สมเมอเรียบร้อยแล้วและอีกไม่นานพวกลูฟี่นี่ก็น่าจะเข้ามาสมทบและในตอนนั้นก็จะเป็นการต่อสู้ของจริงในภาคเอลบาฟที่มันจะเป็นศึกการต่อสู้ตัดสินการอัศวินเทพแล้วก็อย่างที่ผมพูดไปหลายคลิปนะว่าในตอนนี้เนี่ยอัศวินเทพเป็นแค่สามคนพวกเขานั้นก็ไม่น่าจะเป็นบอสใหญ่ในภาคเอลบาฟเพราะว่าในตอนนี้ล่าสุดกาบันเนี่ยก็มีวิธีในการจัดการความสามารถที่เป็นอมตะและก็ความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายไปแล้วเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าหลังจากนี้การต่อสู้คนที่เป็นอมตะเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เรื่องราวที่มันน่ากลัวอะไรขนาดนั้นเพราะเพียงแค่กาบันนั้นบอกความลับแล้วก็บอกวิธีในการต่อสู้คนที่เป็นอมตะนั่นก็จะทำให้หลังจากนี้พวกลูฟี่สามารถต่อสู้กับเหล่าอัศวินเทพได้แล้วใช่ไหมฮะ แต่ว่าก็อย่าลืมนะว่าความสามารถอัศวินเทพที่มันน่ากลัวที่สุดเนี่ยนั่นคือความสามารถของกิลลิงแฮมที่เขานั้นสามารถเรียกปีศาจแห่งความกลัวออกมาได้ใช่ไหมฮะแต่ว่านั่นก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่มันหลอกลวงนะฮะเพราะว่าความสามารถแท้จริงของกิลลิงแฮมเนี่ยนั่นคือความสามารถกิเลนที่เขานั้นมีพลังในการทำให้ฝันเป็นจริงได้และนั่นก็หมายความว่าปีศาจฝันร้ายที่ได้ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยนั่นก็เพราะว่ากิลลิงแฮมเขาได้เรียกปีศาจฝันร้ายออกมาจากเหล่าเด็กๆเพราะว่าฝันร้ายของเหล่าเด็กๆเนี่ยมันคือสิ่งที่น่ากลัวและใช้ในการต่อสู้ได้เพราะว่าก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดกิลลิงแฮมเนี่ยดึงสิ่งที่เหล่าเด็กๆนั้นชอบออกมานะฮะมันก็อาจจะเป็นของกินแล้วขนมหวานเหมือนกับที่เขานั้นดึงออกมาจากความฝันซัมเมอร์อะไรแบบนี้ แต่ว่านั่นก็ไม่ได้เป็นการยืนยันว่ากิลลิงแฮมเนี่ยเขานั้นจะดึงออกมาได้แค่ปีศาจฝันร้ายเท่านั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้กิลลิงแฮมเนี่ยเขานั้นสามารถดึงเครื่องปรุงออกมาจากความฝันซัมเมอร์ได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ และก่อนหน้านี้กาบานเนี่ยเขานั้นก็พูดนะว่ายังดีที่เหล่าเด็กๆไม่ได้รู้จักความสามารถโลกิตัวจริงอะไรแบบนี้ มันก็เลยทำให้ปีศาจฝันร้ายโลกิเนี่ยมันอ่อนแอแล้วก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้น ซึ่งจากคำพูดกาบันก็หมายความว่าถ้าเกิดเราเด็กๆรู้จักโลกิตัวจริงขึ้นมาเนี่ยปีศาจฝันร้ายพวกนั้นก็จะแข็งแกร่งขึ้น และบวกกับเรื่องราวที่กาบันเขานั้นพูดในตอนล่าสุดกับซัมเมอร์ว่าไม่ได้เจอกันนานเนี่ยนั่นก็หมายความว่าในอดีตซึ่งมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่กอดวาเล่กาบันและก็ซัมเมอร์นั้นเคยเจอและเคยต่อสู้กันมาก่อนและนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่ากาบันเนี่ยเขาดูรู้เกี่ยวกับความสามารถผลปีศาจของกิลลิงแฮมเกี่ยวกับความสามารถปีศาจฝันร้ายนะฮะแต่ความสามารถแท้จริงของกิลลิงแฮมเนี่ยมันคือการทำให้ฝันเป็นจริงเพราะฉะนั้นศัตรูสุดแกร่งที่กิลลิงแฮมนั้นจะเรียกมาหลังจากนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มีแต่ฝันร้ายแต่ว่าเหล่าผู้คนสุดแกร่งที่อยู่ในความฝันที่กิลลิงแฮมพวกเขาได้รู้จักและเคยเจอมาก่อนเนี่ยหลังจากนี้ก็อาจจะเป็นศัตรูที่พวกเขาได้เรียกมาก็เป็นได้นะฮะและการที่เรื่องราวในตอนล่าสุดนั้นเชื่อมโยงกับวาเล่เนี่ยมันก็เลยมีโอกาสสูงมากที่ศัตรูส่วนใหญ่พวกเขาอาจจะมาจากกอดวาเล่อะไรแบบนี้และนั้นก็เลยกลายเป็นที่มาของศัตรูสุดแกร่งที่มันจะทำให้เกิดสงครามกอดวาเล่ครั้งที่สองที่เอลบาฟเพราะว่าถ้าเกิดว่าพวกซอมเมอร์เนี่ยเคยต่อสู้กับพวกกาบันที่กอดวาเล่มาก่อนนั่นก็หมายความว่ามันนะฮะก็จะหมายความว่าพวกเขาเคยเจอกับศัตรูสุดแกร่งที่นั่นมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นพวกเขาเนี่ยก็น่าจะรู้จักความสามารถโลกดีซีเบกแล้วก็พลังสุดแกร่งที่เขานั้นเคยใช้ที่นั่น และคนแรกที่กิลลิงแฮมได้มีโอกาสจะเรียกมาที่สุดเนี่ยนั่นก็คือล็อกดีซีเบกที่เขานั้นจะเรียกมาต่อสู้ในเนื้อหาในภาคเอลบาฟและจากคำพูดกาบันที่เขานั้นพูดเองนะว่าถ้าเกิดรู้จักหรือว่าเคยเห็นตัวจริงของปีศาจฝันร้ายมาเนี่ยความสามารถของมันนั้นก็จะแข็งแกร่งกว่านี้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นล็อกดีซีเบกมันก็อาจจะเป็นไพ่ตายที่กิลลิงแฮมเนี่ยจะเรียกมาใช้ในศึกการต่อสู้ในเนื้อหาในภาคเอลบาฟก็เป็นได้ แต่ว่าก็อย่างที่เราเห็นกันว่ากิลลิงแฮมเนี่ยเขานั้นสามารถเรียกปีศาจฝันออกมาใช้ในการต่อสู้ได้เป็นกองทัพเลยใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะว่าในศึกสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีตัวละครอีกมากมายที่อาจจะปรากฏตัวออกมาเหมือนกัน อย่างเช่นกลุ่มโรเจอร์เนี่ยก็แน่นอนนะว่าจะต้องมีโรเจอร์เลลี่และก็กาบันที่กิลลิงแฮมอาจจะเรียกออกมาช่วยในการต่อสู้หลังจากนี้ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องราวที่มันน่ากลัวมากนะฮะเพราะว่าก็ลองคิดดูนะโรเจอร์เลลี่และก็กาบันเนี่ยถ้าเกิดพวกเขาถูกเรียกว่าเป็นศัตรูในภาคเอลบาฟพวกเขานั้นก็จะกลายเป็นศัตรูสุดแกร่งที่พวกลูฟี่เนี่ยจะต้องรับมือด้วยหลังจากนี้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ต่างมีความสามารถที่แข็งแกร่งทั้งนั้น และถึงแม้พวกเขานั้นจะไม่ได้มีความสามารถที่เท่าตัวจริงเนี่ยแต่ว่าการที่พวกกิลลิงแฮมเคยเห็นพวกเขานั้นต่อสู้มาก่อนนั่นก็หมายความว่าปีศาจฝันร้ายพวกเขาเนี่ยก็จะต้องมีความสามารถและความแข็งแกร่งที่มันเหนือกว่าปีศาจฝันร้ายในปัจจุบันและการต่อสู้ในตอนนั้นเนี่ยนอกจากกลุ่มโรเจอร์นะฮะก็จะมีฝ่ายทหารเรือแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลโลกแล้วก็จะมีกลุ่มล็อกคนอื่นที่แข็งแกร่งนะฮะอย่างเช่นหนวดขาวแล้วก็ชิกิในวัยหนุ่มที่เขานั้นได้เข้าร่วมการต่อสู้ที่นั่นละมันเนี่ยก็อาจจะถูกกิลลิงแฮมเรียกออกมาต่อสู้ในเนื้อหาในภาคเอลบาก็เป็นได้ และนี่ยังไม่รวมเซตเทิลที่เขานั้นอยู่ในเหตุการณ์ที่ก็อดวาเล่เหมือนกัน แล้วก็อย่าลืมนะว่าที่นั่นเนี่ยมีการที่ได้ร่วมมือกับโรเจอร์แล้วก็เอาชนะล็อกดิซี่เบรกมาได้ในตอนนั้น ซึ่งนั่นก็จะได้เห็นนะว่าเหล่าคนที่ได้มีการพูดมาเนี่ยพวกเขานั้นคือเหล่าตัวละครสุดแกร่งที่อยู่ในศึกการต่อสู้ที่กับวาเล่กันทั้งนั้น และเพื่อนๆก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดในตอนนั้นเนี่ยกิลลิงแฮมนั้นใช้ความสามารถในการให้ฝันเป็นจริงและเรียกคนระดับตำนานพวกนี้มาต่อสู้เนี่ยในตอนนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจเลยที่มันเนี่ยจะถูกเรียกว่าศึกการต่อสู้กับวาเล่ครั้งที่สอง และมันก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่มันเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์การย้อนอดีตที่มันจะได้มีการเล่าสักทีนะว่าเหตุการณ์ที่กับวาเล่เนี่ยในตอนนั้นมันมีเรื่องราวอะไรที่มันเกิดขึ้นบ้าง แต่ว่าเรื่องที่มันน่ากลัวเนี่ยนั่นคือที่กับวาเล่คนเหล่านี้นะฮะพวกเขานั้นแบ่งฝ่ายแล้วก็ได้มีการต่อสู้กันแต่ว่าพวกเขาในฐานะปีศาจฝันร้ายมันคือการที่พวกเขาได้รวมตัวกันนะฮะแล้วก็ร่วมมือกันในการต่อสู้กับพวกลูฟี่หลังจากนี้เพราะฉะนั้นก็เลยน่ากลัวนะว่าถ้าเกิดเนื้อหาในภาคเอลบาฟเนี่ยในตอนท้ายนั้นกลายเป็นศึกการวาเล่ครั้งที่สองละมันนะฮะจะกลายเป็นศึกใหญ่ที่พวกลูฟี่นั้นต้องต่อสู้คนระดับตำนานเนี่ยในตอนนั้นจะเป็นศึกการต่อสู้ที่มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน แล้วก็อย่าลืมว่าคนสุดท้ายที่เป็นตำนานที่อาจจะออกมาเป็นศัตรูเหมือนกันเนี่ยนั่นก็คือเทพแห่งดวงอาทิตย์นิกาที่กุนโกนหวาดกลัวละมันเนี่ยก็อาจจะเป็นนิกาที่เป็นการทำลายล้างที่พวกลูฟี่นั้นต้องต่อสู้ด้วยพร้อมกับเหล่าคนระดับตำนานจากศึกการต่อสู้ที่กับวาเล่ในอดีตนั่นเองนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ